ตอนที่ สองพันหกร้อยแปดสิบห้า พลังของชุดเกราะมนตรานั้นคงที่มาเป็นเวลานาน ก่อนหน้านี้ในการต่อสู้มันไม่สามารถป้องกันพลังปีศาจของเชลได้ นั่นก็เพราะว่าพลังของเชลมากเกินไป แต่ตอนนี้เมื่อทั้งเก้าขั้นของเรื่องราวของยีนรวมเป็นหนึ่งเดียว มันก็ทำให้ชุดเกราะมนตราเพิกเฉยต่อความแตกต่างระหว่างพลังของนักสู้ทั้งสองได้ พลังของฮันเซินไม่ได้ถูกเปลี่ยนให้เป็นธาตุเดียวกันกับเชลอีกต่อไป เชลดูแปลกใจเล็กน้อยกับเรื่องนี้ เขาลองใช้พลังปีศาจอีกหลายครั้ง แต่ไม่ว่าเขาจะพยายามยังไง เขาก็ไม่สามารถเปลี่ยนธาตุของฮันเซินได้ ฮันเซินต้านพลังปีศาจของเชลได้ นั่นเป็นอะไรที่คาดไม่ถึง ผู้อาวุโสโอเพนสกายพูด ถึงแม้พลังปีศาจจะไม่ได้เปลี่ยนธาตุของเขาอีกต่อไป เขาก็ยังคงเป็นระดับครึ่งเทพที่เผชิญหน้ากับระดับเทพเจ้า มันยังคงมีความแตกต่างของพลัง ผู้อาวุโสลีฉียี่พูด แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังมีโอกาส ถึงแม้มันจะน้อยนิดก็ตาม ผู้อาวุโสโอเพนสกายฝากความหวังทั้งหมดไว้กับฮันเซิน ถึงแม้พลังปีศาจของเชลจะสูญเสียประสิทธิภาพไป แต่พลังของฮันเซินก็ยังคงเป็นรองอยู่ดี มันยังคงมีความแตกต่างระหว่างระดับพลังของพวกเขา และวิชาจีโนของฮันเซินก็เพิ่งจะกลายเป็นระดับครึ่งเทพ มันยังไม่เพียงพอที่จะทำให้ฮันเซินต่อสู้กับยอดฝีมือระดับเทพเจ้าได้ ภายใต้แรงกดดันของเชล ฮันเซินต้องเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา เขาต้อง teleport เพื่อหลบหลีกการโจมตีของเชล ฮันเซินยังไม่มีพลังพอที่จะต่อสู้กับเชลแบบตรงๆ ทุกการโจมตีของเชลนั้นถือเป็นสิ่งที่อันตราย แต่ในตอนนี้ฮันเซินสามารถปกป้องตัวเองจากพวกมันได้ เหมือนกับว่าฮันเซินกำลังเดินไต่ลวด ถ้าเขาไม่ระมัดระวัง เขาก็จะตกลงไปในเหวที่ไร้ก้นบึ้ง แต่ถึงแม้สถานการณ์ของเขาจะดูเต็มไปด้วยอันตราย ฮันเซินก็ยังคงเอาตัวรอดได้ ในที่สุด ข้อเสียของการที่เชลมาจากเผ่าพันธุ์เล็กๆ ก็แสดงออกมา หลี่ชุนชิวถอนหายใจ เชลเป็นคนที่มีพรสวรรค์มากๆ เขาสามารถต่อกรกับวิชาจีโนได้ทุกรูปแบบ และสร้างปาฏิหาริย์ด้วยวิชาหมัดพื้นๆของเขา โดยพลังปีศาจที่เขามีอยู่ เขาสามารถเผชิญหน้ากับยอดฝีมือที่อยู่ในระดับเดียวกันได้อย่างสบายๆ แต่ตอนนี้เมื่อพลังปีศาจไม่ได้ผล นั่นก็หมายความว่าวิชาหมัดที่เรียบง่ายของเขาก็อาจจะไม่เพียงพอ ไม่ว่านักขับรถจะมีพรสวรรค์สักแค่ไหน พวกเขาก็จะขับได้เพียงแค่รถยนต์ แม้แต่นักขับรถที่เก่งที่สุดในโลก ก็ไม่อาจจะพัฒนาความสามารถเพื่อขับเครื่องบินได้อย่างกระทันหัน วิชาหมัดของเชลเป็นอะไรที่เรียบง่าย เขาใช้แค่วิชาการธรรมดาธรรมดาเพื่อจะชนะการต่อสู้นี้ เขาไม่มีพลังที่จะจบการต่อสู้ได้ เขาเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบอย่างไม่ต้องสงสัย แต่เขาไม่สามารถจัดการฮันเซินได้ ถ้าเชลฝึกวิชาจีโนใน Outer Sky อีกสักหนึ่งถึงสองปี ด้วยพลังและพรสวรรค์ของเขา เขาก็จะเอาชนะหันเซินได้อย่างแน่นอน หลี่ชุนชิวคิดกับตัวเอง หลี่ชุนชิวสัมผัสได้ทุกสิ่งที่เชลรู้สึก ถึงแม้สถานการณ์จะเปลี่ยนไปแล้ว แต่เชลยังคงพยายามอย่างเต็มความสามารถเพื่อจะเอาชนะหันเซิน แต่หลี่ชุนชิวเห็นหลายจังหวะที่เขามั่นใจว่าเชลจะสามารถจัดการกับหันเซินได้ แต่ทุกครั้งเชลไม่สามารถแตะต้องตัวคู่ต่อสู้ได้ หลี่ชุนชิวเริ่มจะวิเคราะห์จิตใจของเชล และในที่สุดเขาก็ค้นพบว่าทำไมเชลถึงไม่สามารถทำลายวิชาของหันเซินได้ เชลจำเป็นต้องเห็นวิชาจีโนเพื่อมองทะลุถึงจุดอ่อนของคู่ต่อสู้ การใช้วิชาจีโนของหันเซินไม่ได้ไร้ซึ่งจุดอ่อน จริงๆแล้วมันมีจุดอ่อนอยู่เป็นจำนวนมาก เมื่อเชลสามารถใช้ประโยชน์จากจุดอ่อนของพวกมัน เขาก็รู้สึกตัวว่าจุดอ่อนพวกนั้นเป็นกับดักที่หันเซินจงใจแสดงออกมา ไม่เพียงแค่พวกมันจะไม่ส่งผลเสียต่อการใช้วิชาของหันเซินแล้ว พวกมันยังจะทำให้หันเซินมีเวลาได้พักหายใจ ทุกวิชาจีโนมีจุดอ่อนอยู่ แต่หันเซินซ่อนจุดอ่อนที่แท้จริงของวิชาด้วยจุดอ่อนปลอมๆที่เขาจงใจแสดงออกมา เขาปล่อยให้เชลคาดเดาว่าจุดอ่อนไหนกันแน่ที่เป็นของจริง แต่จนถึงตอนนี้เชลก็ยังไม่สามารถคาดเดาจุดอ่อนที่ถูกต้องได้ มันมีห้าสิบทางให้เลือก และมันมีสี่สิบเก้าทางที่เลือกได้ การเอาออกไปหนึ่งจะทำให้เกิดความไม่แน่นอนในจิตใจของผู้เลือก ความไม่สมบูรณ์แบบคือความสมบูรณ์แบบที่แท้จริงของโลกนี้ หานเซินเรียนรู้ถึงความหมายเบื้องหลังของการเอาออกไปหนึ่ง เขาเป็นคนที่น่ากลัว เมื่อเขาเติบใหญ่ เขาอาจจะเหนือกว่าคนหนุ่มของเผ่า Very High ผู้อาวุโส Open Sky จ้องมองการต่อสู้ด้วยดวงตาที่เบิกกว้าง ข้าได้ยินมาว่าวิชาจีโนของเขาจำเป็นต้องใช้ทรัพยากรจำนวนมาก แม้แต่เวลาสี่ปีที่อยู่ภายใน Outer Sky ข้าก็ไม่รู้ว่าเขาจะกลายเป็นระดับเทพเจ้าได้หรือเปล่า ถึงแม้เขาจะกลายเป็นระดับเทพเจ้าขั้น Primitive ได้ ใครในจักรวาลนี้จะมอบทรัพยากรที่มากพอที่จะทำให้เขาพัฒนาไปมากกว่านั้นได้ ผู้อาวุโสหลีฉียี่ส่ายหัว เขาไม่มีความหวังในอนาคตของหันเซินมากนัก น่าเสียดาย ถ้าเขากำเนิดในฐานะเผ่า Very High เขาอาจจะกลายเป็นหลีชุนชิวอีกคนหนึ่ง พวกเราจะมอบทรัพยากรทั้งหมดให้กับเขา และเขาก็คงจะเข้าไปในจีโนฮอได้เป็นแน่ ผู้อาวุโส Open Sky พูด อย่าได้คิดเกี่ยวกับมัน เจ้าก็รู้ว่าตาเฒ่าหัวแข็งนั่นจะไม่ยอมให้คนนอกกลายเป็นส่วนหนึ่งของพวกเรา ผู้อาวุโสหลีฉียี่พูดด้วยรอยยิ้มแห้งๆ เมื่อได้ยินแบบนั้น ผู้อาวุโส Open Sky ก็ถอนหายใจและพูด ในบางครั้ง ข้าก็รู้สึกอิจฉาจางเสวียนเต้าของเผ่านภา อย่างน้อยเขาก็ทำอะไรก็ได้ที่เขาต้องการ ใบหน้าของผู้อาวุโสหลีฉียี่เปลี่ยนไป เจ้าพูดแบบนี้ที่นี่ได้ แต่อย่าได้ให้ตาเฒ่าหัวแข็งนั่นได้ยินเป็นอันขาด เจ้าก็รู้ว่ามันมีความรู้สึกเกลียดชังเกี่ยวกับเรื่องที่เผ่านภาทรยศพวกเราหลงเหลืออยู่ ผู้อาวุโสโอเพนสกายส่ายหัวและไม่พูดอะไรอีก เขามองดูการต่อสู้ระหว่างหันเซินและเชลต่อไป หมัดของเชลเป็นเหมือนกับสิงโตปีศาจ ทุกหมัดนั้นเหมือนกับว่ามันสามารถกลืนท้องฟ้าและกินดวงอาทิตย์ หันเซินเป็นเหมือนกับเรือเล็กที่ท่องอยู่ในคลื่นที่บ้าคลั่ง แต่ไม่ว่าหมัดของเชลจะน่ากลัวสักเพียงไหน เขาก็ยังไม่สามารถเอาชนะหันเซินได้ ตอนนี้จิตใจของหันเซินปลอดโปร่ง เขาใช้วิชาใต้นภาและก็สวันเดอร์ร่วมกัน เขาใช้มีดเส้นใหม่อย่างต่อเนื่อง ทุกมีดเส้นใหม่นั้นดูเหมือนกับว่ามันพลิกท้องฟ้าและผืนดิน หันเซินฝึกวิชามีดมาเป็นเวลานาน เขาได้เรียนรู้จิตแห่งมีดมาจากคนอื่น แต่ตอนนี้มันเป็นจิตแห่งมีดของหันเซินเองที่ทำให้เชลตกอยู่ในแรงกดดัน เราเป็นหนึ่งในตัวหมาก ท้องฟ้าและพื้นดินเหมือนกับกระดานหมากรุก เราเป็นหนึ่งในตัวหมาก แต่ขณะที่พวกมันถูกเดินไปบนท้องฟ้าและพื้นดิน ความหมายของตัวหมากแต่ละตัวจะเพิ่มสูงขึ้น มันมีวิถีทางนับพัน และตัวหมากจำเป็นต้องเลือกหนึ่งวิถีทาง โดยปราศจากตัวหมาก มันก็ไม่มีวิถี จู่ๆหันเซินก็พูดราวกับว่าเขาเหม่อลอย ใต้นภา เราคือวิถี ถ้าเรายังอยู่ วิถีก็ยังอยู่ ถ้าเราตาย วิถีก็จะตาย ตอนที่ สองพันหกร้อยแปดสิบหก เสียงของหันเซินไม่ได้ดังมากนัก แต่ Very High และตัวใหม่ทุกคนกำลังจับจ้องไปที่การต่อสู้ พวกเขาได้ยินทุกสิ่งที่หันเซินพูด เขาบ้าไปแล้ว คำพูดเหล่านั้นเหมาะสมกับเขา หลี่อี้เจินพูดอย่างไม่พอใจ เขาจะต้องบ้าไปแล้ว และมันไม่ใช่แค่หลี่อี้เจินคนเดียวที่คิดแบบนั้น แม้แต่ผู้อาวุโสโอเพนสกายและคนอื่นๆที่อยากให้หันเซินชนะ ก็เชื่อว่าทุกอย่างที่เขาพูดเป็นอะไรที่บ้าเกินไป วิถีคือจักรวาล จักรวาลคือวิถี ในตอนที่พวกเขาคำนึงถึงคำพูดของหันเซิน มันดูเหมือนกับว่าเขากำลังพูดว่าชีวิตของเขาคือเหตุผลของการมีอยู่ของจักรวาล ถ้าเขาตายไป จักรวาลก็จะตายไปพร้อมกับเขา ตลอดประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน แม้แต่ยอดฝีมือระดับเทพเจ้าขั้น True God ก็ไม่กล้าจะพูดอะไรแบบนั้น มันมียอดฝีมือระดับเทพเจ้าขั้น True God อยู่ไม่มากนัก แต่มันจะมีอยู่จำนวนหนึ่งในทุกยุคสมัย ยอดฝีมือระดับเทพเจ้าขั้น True God มีอยู่กี่คนนั้นเป็นเรื่องที่ไม่มีใครรู้ แต่ในตอนที่พวกเขาตายนั้น จักรวาลไม่ได้ตายไปพร้อมกับพวกเขา และในตอนนี้หันเซินเป็นเพียงแค่คนที่เพิ่งจะกลายเป็นครึ่งเทพเท่านั้น ความจริงแล้วคำพูดนั้นไม่เหมาะจะถูกเรียกว่าบ้า เพราะมันเป็นคำพูดที่โง่เขลา แต่ผู้คนเข้าใจสิ่งที่หันเซินหมายถึงผิดไป คำว่าเราที่เขาพูดนั้นไม่ได้หมายถึงตัวเอง เขาหมายถึงทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกคนเหมือนกับหมากตัวหนึ่ง พวกเขาถูกควบคุมโดยชะตากรรม แต่ถ้าปราศจากตัวหมาก กระดานหมากรุกก็ไร้ความหมาย มันไม่สำคัญว่ากระดานหมากรุกจะดีสักแค่ไหน มันก็เป็นเพียงแค่วัตถุที่ไร้ค่า หมากนั้นจะนำไปสู่เหตุการณ์ต่างๆ และการเดินแต่ละตาก็จะนำไปสู่วิถีทาง ในตอนที่หันเซินเข้าใจความหมายของเรื่องนี้ เขาก็ดูมีความสุขอย่างมาก และมันเป็นเพราะความสำราญนั้นที่ทำให้เขาพูดออกมา ผู้คนคิดว่าหันเซินเป็นบ้าและโง่เขลา มีเพียงแค่หลี่เคอเอ๋อและเอ็กซ์ควิซิตเท่านั้นที่เข้าใจถึงสิ่งที่หันเซินรู้สึกจริงๆ ดวงตาของพวกเธอเต็มไปด้วยความดีใจและความประหลาดใจ เมื่อหันเซินได้รับความเข้าใจ พวกเธอก็เข้าใจด้วยเช่นกัน พวกเธอจมอยู่ในประสงค์ของวิชาใต้นภา ประสงค์นั้นแรงกล้าขนาดที่พวกเธอจะเห็นบางสิ่งแบบนี้ เฉพาะกับเวรี่ไฮที่แข็งแกร่งไม่กี่คนเท่านั้น แต่ในวันนี้ภายใต้อิทธิพลของประสงค์นั่น พวกเธอได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แบบนั้นพวกเธอจะไม่รู้สึกดีใจและประหลาดใจได้ยังไง ความเข้าใจนี้เป็นสิ่งที่อยู่เหนือสิ่งที่ยอดฝีมือระดับเทพเจ้าทั่วไป หลี่เคอเอ๋อมีสีหน้าที่ซับซ้อน เธอรู้สึกดีใจ แต่เธอก็ไม่อยากจะเชื่อสิ่งที่กำลังได้เห็น หันเซินเป็นเพียงแค่ครึ่งเทพ แต่แล้วเขากลับเข้าใจประสงค์ของวิชาใต้นภาได้สำเร็จ หันเซินเรียนรู้ทั้งหมดนี้ด้วยตัวเขาเอง ก่อนหน้านี้เขาแค่ใช้มีด แต่ตอนนี้มีดของเขาผสมไปด้วยความเข้าใจและความรู้ของเขา ก่อนหน้านี้ถึงแม้หันเซินจะเอาตัวรอดจากการโจมตีของเชลได้ แต่ชีวิตของเขาก็ดูเหมือนกับว่าถูกแขวนอยู่บนเส้นด้าย แต่ตอนนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไป หันเซินยังคงถูกไล่ต้อนโดยเชล แต่ผู้ชมสัมผัสได้ว่าเขาผ่อนคลายมากกว่าเดิม แม้แต่ในสถานการณ์แบบนี้ เขาก็ยังคงดูผ่อนคลาย เขาไม่ได้รู้สึกหวาดกลัวหรือกังวลใจเลยสักนิดเดียว หันเซินใช้มือเหมือนกับเป็นมีด วิชามีดที่เขาใช้ให้ความรู้สึกว่าพวกมันมีรูปธรรม และมันทำให้ผู้คนรู้สึกราวกับว่าเขาจงใจทำให้พวกมันดูเป็นแบบนั้น แต่ในตอนนี้หันเซินสามารถใช้วิชาได้ดั่งใจโดยไม่ต้องบังคับ มันเหมือนกับว่าทุกการโจมตีของเขาถูกปล่อยออกไปอย่างมั่วๆ แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังคงต่อสู้ต่อไปด้วยการเคลื่อนไหวที่แม่นยำเช่นเดิม ท้องฟ้าและผืนดินเป็นกระดานหมากรุก แล้วเราเป็นตัวหมาก ทุกลมหายใจและทุกสัมผัสคือวิถีหนึ่ง หันเซินจมอยู่ภายใต้ประสงค์ของวิชาใต้นภาอย่างสมบูรณ์ ขณะที่ความรู้ในวิชาของเขาเพิ่มขึ้น การโจมตีของเขาก็ดูมั่วยิ่งกว่าเดิม แต่ในขณะเดียวกัน มันดูเหมือนกับว่าจักรวาลกำลังชักนำการเคลื่อนไหวของเขา เชลรู้สึกแย่ ถึงแม้หันเซินจะไม่ได้ทำให้เขาตกอยู่ในอันตรายอะไร แต่เชลก็ยังรู้สึกใจคอไม่ดี ราวกับว่าทุกอย่างนั้นผิดพลาด เชลไม่สามารถบอกได้ว่าอะไรกันที่ผิดพลาด แต่ในตอนนี้ทุกสิ่งเกี่ยวกับการต่อสู้ทำให้เขารู้สึกแปลกๆ ภูเขาก็ผิด ก้อนหินก็ผิด ทุกสิ่งผิดไปหมด มันให้ความรู้สึกราวกับว่า ตอนนี้โลกทั้งใบกำลังต่อต้านเขา ขณะที่หานเซินเคลื่อนไหวอย่างไหลลื่น มันเหมือนกับว่าทุกสิ่งกำลังสนับสนุนหานเซิน เชลไม่รู้ว่าควรจะทำยังไง นี่มัน นี่มัน Sky and Being Combination หนึ่งในเทคนิคของ Very High Sense นี่ หลี่ชุนชิวและคนอื่นๆที่ศึกษา Very High Sense มองไปที่หานเซินราวกับว่าพวกเขาเห็นผี ดวงตาของพวกเขาเบิกกว้าง เมื่อฝึกฝน Very High Sense ผู้ฝึกก็จะสามารถฝึก Sky and Being Combination ได้ โดยการเชื่อมต่อวิชาร่วมกับจักรวาล ท้องฟ้าและผืนดิน ผู้ฝึกจะสามารถใช้มันเพื่อยืมพลังของจักรวาลได้ แต่พลังนั้นจะใช้ได้เฉพาะผู้ที่ฝึก Very High Sense เท่านั้น มีเพียงแค่พวกเขาที่ควรจะทำสิ่งที่หานเซินกำลังทำอยู่ได้ Exquisite เรียนรู้มันได้เพียงแค่ผิวเผินเท่านั้น เธอยังไม่ได้เชี่ยวชาญในการใช้ Sky and Being Combination หานเซินไม่เคยศึกษาวิชา Very High Sense แต่วิชามีดของเขาให้ผลลัพธ์เดียวกับ Sky and Being Combination นั่นจะไม่ทำให้หลี่ชุนชิวและคนอื่นตกใจได้ยังไง เหล่าคนที่ฝึก Very High Sense รู้สึกตกตะลึง ถึงแม้เขาจะตัดขาดจากอารมณ์ความรู้สึกแล้ว หลี่ชุนชิวก็อดไม่ได้ที่จะอึ้งไป หนุ่มคนนี้แปลกจริงๆ ผู้อาวุโส Open Sky พึมพำ เขาและผู้อาวุโสหลี่ฉียี่ไม่ได้ฝึก Very High Sense แต่ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็มีประสบการณ์มากมาย และถึงพวกเขาจะไม่ได้ฝึก Very High Sense ด้วยตัวเอง แต่พวกเขาก็รู้เกี่ยวกับมันเป็นอย่างดี ในตอนนี้วิชามีดของหันเซินคล้ายคลึงกับ Sky and Being Combination ของ Very High Sense นั่นทำให้พวกเขารู้สึกตกใจ ในจักรวาลนี้ ต้นไม้ทุกต้น ภูเขาทุกลูก น้ำทุกหยด และแม้แต่ฝุ่นผงกับแบคทีเรีย พวกมันทุกอย่างดูมีความหมายในสายตาของหันเซิน มันเหมือนกับว่าทุกอย่างมีการเชื่อมต่อบางอย่างกับวิชามีดของเขา ทุกอย่างในโลกนี้เป็นตัวหมาก ตัวหมากแต่ละตัวจะถูกใช้ในทางใดทางหนึ่ง และการรวมตัวหมากทุกตัวเข้าด้วยกัน จะเกิดเป็นเกมหมากรุกเกมหนึ่ง ตัวหมากที่ไม่เชื่อมต่อกันนั้น จริงๆแล้วเชื่อมต่อกัน หมากทุกตัวจะส่งผลกับเกม และสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำก็คือกลายเป็นตัวหมากที่จะเป็นรูปเกมเกมนี้ หันเซินพยายามทำความเข้าใจ เราไม่จำเป็นต้องมีพลังที่พิเศษ เราแค่จำเป็นต้องมีพลังที่จำเป็น ถ้าเราไปว่ายน้ำเราจะกลายเป็นปลา แต่ถ้าเราไปบนท้องฟ้าเราจะกลายเป็นนก เราจะไปพร้อมกับจักรวาล ท้องฟ้าและผืนดิน เราจะช่วยท้องฟ้าผืนดินและจักรวาล วิชามีดของฮันเซนกลายเป็นอะไรที่ยากจะคาดเดามากขึ้นเรื่อยๆ และการโจมตีที่ดูมั่วๆนั้นก็สร้างปัญหาให้กับเชลอย่างมาก เฟรี่ไฮหลายคนที่เยาะเย้ยฮันเซนตอนนี้เงียบสนิทไป ฮันเซนคงจะเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบ แต่ตอนนี้เขาดูไม่ลำบากลำบนเลยแม้แต่นิดเดียว การโจมตีของเชลเป็นฝ่ายที่ดูติดขัดแทน เพราะมันไม่ได้ไหลลื่นอีกต่อไปแล้ว น่าสนใจมาก เขาใช้วิชาใต้นภาเพื่อสร้าง Sky and Being Combination ขึ้นมา เหล่าผู้อาวุโสของ Very High คงจะเป็นบ้าด้วยความอิจฉา ขณะที่อีซันซินมองดูวิชามีดของฮันเซนเขาก็ยิ้มอย่างแปลกประหลาดและไม่สามารถอ่านได้ สำหรับตอนนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่อง Kotorii Channel ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆนะคะ และทุกๆคนสามารถเข้ากลุ่ม Facebook ได้ที่ลิงก์ข้างล่างเลยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ